ดีครับอยู่กับเกษตรคืนถิ่นครับป้อมสุวรรณบ้านสวนคือเก่าครับพี่น้อง เมื่อนี้นะครับ อากาศก็ค่อนข้างที่สิเป็นฟ้าเป็นฝนดีคือเก่านั่นแหละครับ แต่ว่าแดดนะครับ บางเที่ยก็บดมาก็แดดมาครึ้มมานะครับ แต่เบอร์เบิงทรงขีฟ้าแล้วก็น่าที่มีฝนครับพี่น้องมื้อนี้ นะเอาพาพี่น้องมาเบิง ผู้ใดอยากปลูกไผ่นะครับ เอาไว้ถ้าใส่ล้ำนะครับ เบิงให้พี่น้องได้เบิงครับอันนี้ผมเพิ่งปลูกได้บ่กี่เดือนแล้วครับช่วงหน้าแล้งมั้งนึงนะครับเพิ่งปลูกมา เป็นไผ่ซางหม่นครับ เบิงเบิงนอเขาครับพี่น้อง กำลังแตกนอครับอ่าบริเวณโคนต้นนี่ผมก็ใส่ขี้งัวครับ หลายครับแล้วก็มีเศษใบอ้อยนะครับมาปกคลุม ความชุ่มชื้นเขาไว้นะครับซึ่งตอนนี้ผ่านหน้าแล้งมาแล้วครับเข้าหน้าฝนแล้วปัญหา ขาดน้ำตอนนี้ไผ่ผมคือหลอดแล้วครับ หลอดร้อยเปอร์เซ็นต์มาเบิ้งพาพี่น้องมาเบิ้งนอครับ อ่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยครับ ลำสิตรงนะครับแขนงบ่หลายนะครับ เวลาเฮาสิเอาลำมันไปใส่เนี่ยก็คือว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดบันได ไม้ไผ่ ล้อมรั้วหรือว่าทำข้างผัก หรือว่า เฮ็ดเทิบ เฮ็ด หมองอยู่หมองเสาได้ครับเป็นเถียงนาได้ครับ สารพัดประโยชน์ของเขานะครับนอกะ กินแซ่บครับพี่น้องเอาไปแกงนะครับนอประมาณนี้โอ้ยแกงกินบ่เบิดเลยครับนี่ นอกำลังงามครับเบิ้ง กอนี่ออกมาสี่ครับพี่น้อง หนึ่งนอน้อย สองสูงแล้วครับสามสูงแล้วครับนอนั่นก็กำลังขึ้นอีกครับ สี่ห้าครับพุ่น นี่แหละครับ ผมปลูกไว้เป็นแนว เป็นรั้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ถนนสัญจรไปมาของ เกษตรกรนี่แหละครับบ้านเฮาครับเพิ่น ใส่ถนนหนทางเส้นนี้ครับผ่านหน้าสวนผมมานี่แหละครับแต่ว่าคอนกรีตอยู่พูนครับหุ่น ใกล้สิมาฮอดสวนผมแล้วครับปีนี้น่าสิฮอดครับ พี่น้องเดินทางมาสวนองุ่นก็สิสะดวก สบายเพิ่มมากขึ้นนะครับหน้าฝนก็บ่ต้องห่วงบัดนี้นะครับแต่ว่า หน้าฝนเนี่ยก็สิใส่เส้นเส้นนี้เข้าในบ้านไปนะครับ พี่น้องมาจากทางในบ้านสิสะดวกนะครับแต่ว่าทางนี้ออกไป ทางนี้ครับขึ้นสระน้ำก็จะเป็นถนนใหญ่อยู่ฝั่งพุ่นนะครับกับบ่ไกลกันครับแต่ว่า หน้าฝนอาจสิมายากในจักหน่อยถ้าฝนบ่ตกก็มาได้นะครับส่วนมากพี่น้องผมก็สิแนะนำให้ มาจากทั้งในบ้านครับมาสวนองุ่นผมก็สิง่ายนะครับเอา คลิปนี้ก็มาเบิ่ง นอปอไผ่กันต่อนะครับขอนี่ก็เริ่มออกมาแล้วครับ หลายแล้วครับอืม ขอนี่ก็ออกมานอหนึ่ง สูงแล้วครับต้นนี่แต่ว่านอใหม่ยังบ่ทันออกครับ เดี๋ยวผมสิหาเบิ่งก่อน ว่าสิมีออกง่ายบ่ ยังบ่ทันนี่มีครับพี่น้องแต่ว่าอีกบ่นานก็สิออกแล้วครับค่อนข้างสิสิหกแน่ครับพี่น้องผมก็กำลังสิตัดหญ้าครับ เบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง สองนอบางใหญ่เลยครับ ผมปลูกไว้เป็นแนวแดนครับด้านขวาง ที่ผมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกอครับพี่น้อง ใส่บ่เบิดครับ หากพี่น้องผู้ใดอยากปลูกไผ่เด้อครับเด้อไว้เป็นแนวแดนไว้จะใส่ ล้ำเขานะครับ ค่อนข้างที่สิ จัดการง่ายนะครับแขนงเขาบ่หลายครับพี่น้องเบิ้ง ต้นเสแขนงบ่หลายล้ำเนี่ยกำลังใส่ดีเลยครับ จากหน่อยมันใหญ่ขึ้นก็ทีพอดีผมเอาไปเฮ็ด มุ้งเป็นโรงรถของผมก็หลายแล้วครับหน้าสวนองุ่น อ่าพี่น้อง อ่าอยากได้ก็หามาปลูกไว้เด้อครับเด้อ ไผ่ซางหม่นเด้อครับซื้อเขา จัดการง่ายครับบ่คือไผ่ทั่วไปนะครับไผ่อื่นๆก็อาจสิแขนงหลายจัดการยากครับ อันนี้เขาจะเป็นแนวลำตรงสูงครับ งามครับพี่น้องปลูกไว้เป็นหัวเป็นหยังเขาก็ได้สบายนะครับเอา คลิปนี้ให้พี่น้องเบิ้งประมาณนี้ครับถ้าผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามหาได้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ